เดินมาให้ถึงเดินมาให้ถึง เดินมาให้ถึง
อาโอล่ะเจอ
<laughs>
อาโอจะทำไม น้องเพิ่งเล่นได้นะ
น้องเก่งมากเลยนะเอาว่าน้องเก่งมากเลยนะ อ่ะยิบยิบยิบเอาไหนหยิบไปโอเค สวัสดีครับออมเล็ตเฌอเบ็ทวันนี้เราอยู่กันในช่อง KAIJIAW FILM นะครับแล้วก็วันนี้โอมีกิจกรรมเกมมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเล่นนะครับโดยมีของรางวัลคือซันสุเอ็กพิกซี่นะครับผมมี2สีให้เลือกนะครับว่าใครจะได้สีไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเกมวันนี้ที่โอจะให้เล่นก็คือเกมฮูลาฮูปหยิบเลยหยิบเลย หยิบเลยนะครับ
Okay.
วันนี้นะโอจะให้น้องเฌอเบ็ทกับพี่ออมเล็ตนะครับผมแข่งเล่นฮูลาฮูปนะครับ
ออมเล็ตมันเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะอันนี้มันเบา
มันเบาใช่ไหมก็คือใครทำท่าสวยนะคนนั้นจะได้เลือกรางวัลนะครับผมคนไหนถูกใจโอเดี๋ยวโอให้เลยใครเริ่มก่อนหรือพร้อมกัน
พร้อมกัน
พร้อมกันนะห้ามลอกเลียนแบบท่านะมา1 2 3นี่ของใหญ่จะเป็นควงมือนะครับโอ้ยทุกคนโอ้ยเขาเสร็จล่วงแล้ว อุ้ย อุ้ย ดูพันนี่ดิ พันนี่เล่นเก่งจังเลยเฮ้ย2 นิ้วน่ารักด้วยอ่ะจุบุจิบิ จิบิ หัวใจหัวใจ heart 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 โอ้โห ของพี่เด็กเขาน้ำหนักเบานะครับเขาก็เลยต้องใช้อ้าวสายก้นสายก้นซะแล้ว โอ้โหน่ารักกันทั้งคู่เลยนะครับผมถ้าน่ารักอย่างนี้ ก็ได้รับรางวัลไปทั้ง2คนแล้วปรบมืออ้าวพี่เด็กปิวไปนู่นแล้ว เชอยังไม่หล่นเลยเชอเดินเดินมาเอาดิทำท่าเดินดึกดำดีดิดึกดำดีอ่ะ เดินมาเดินมา <laughs> ตลกว่ะ น่ารักมากเลยนะเชอมีหู กวางเรนเดียร์ด้วยนะน่ารักจังเลย
โอ้ทำให้อ่ะ
ต้องใช้ทำ2 นิ้วสิ
ไม่ใช่
พันนี่ทำท่าพันนี่พันนี่ไหนพันนี่พันนี่ทำไง
อย่างนี้ไง
พันนี่ พันนี่
แต่ฟันนี่
น่ารักมากเลยครับ
หนูด้วยนะคะ
โอเคมาทุกคน นี่อาโอจะมีรางวัลให้ครับใครเอาสีไหนแต่ว่าทุกคนจะต้อง
โอ้ได้เอาสีชมพู
เล่นฮูลาฮุกแล้วเดินมาเอารางวัลนะเอาใหม่นะทีละคนใครจะเดินมาก่อน
หนู
ให้น้องก่อนนะโอเคนะพี่เน็ต เอาจะถอยไกลนิดนึงนะห้ามให้หล่นนะ เอาเริ่มได้ เดินมาให้ถึงเดินมาให้ถึง เดินมาให้ถึง เดินมาให้ถึง
อาโอล่ะเจอ
<laughs>
อาโอจะทำไม น้องเพิ่งเล่นได้นะ
น้องเก่งมากเลยนะเอาว่าน้องเก่งมากเลยนะ อ่ะยิบยิบยิบเอาไหนหยิบไปโอเค น้องเฌอเบ็ทครับให้พี่เน็ตยืมอันนี้หน่อยเร็ว โอเคไปให้พี่เน็ตยืมแล้วก็ให้พี่เน็ตทำมาเอารางวัลนะโอเคนะไปพี่เน็ตมาของน้องไปครับ หนูได้ขนมไปแล้วไงรอพี่เน็ตบ้างสิ น้องเชียร์พี่เน็ตเร็ว
พี่เมย์อาชูอาชูพี่เมย์อาชูอาชู
นี่ที่ต่อ โอ้พี่เขาเก่งมากเลยอะโอเดินหนีก็ไม่หล่นนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันซันสุ X Pixie นะครับ
จะได้การ์ดอะไร
ใช่
มาเก่งกัน
นี่นะครับผมน้องออดี้ก็มาแล้วนะ ทุกคน
ต้องทำอันนี้ให้ก่อน
ให้น้องออดี้เล่นฮูลาฮูปให้เอาดูหน่อยเร็ว
หนูก็เล่นเป็นอีกแต่เล่นอันไหนใช้แขนและ
อันไหนให้เลือก
ใช้คอหรือว่าใช้เอวก็ได้
อันนี้ดีกว่าอันนี้พื้นฐานเลยเอวให้เอาดูหน่อยเร็ว
เอวง่ายสุด
เดี๋ยวแกะขนมให้ ทุกคนมาดูเชียร์น้องออดี้เป็นกำลังใจด้วย หนึ่ง สอง สาม
ไม่ได้
<laughs> น้องยังไม่เคยฝึกใช่ไหมโอเคทุกคนมาแกะขนมกันดีกว่าแบ่งน้องออดี้ดีกว่านะครับ
เรามาดูการ์ดกัน
เอาของใครก่อน
คอนไม่แม่
อ้าวแกะทั้งคู่แล้ว อุ้ย มีอะไรอ่ะ
เจนี่
พี่เด็ดแล้วอุ้ย
การ์ดเดิม
การ์ดเดิมใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรนะครับ
แต่คำไม่เหมือนกันคำไม่ใช่กัดคำไม่
นี่การ์ดดูของน้อง11อันเดิมหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
อันเดิม
<laughs> อันเดิมทั้งคู่
เขาบอกแล้วให้เปลี่ยน
อันเดิมทั้งคู่เลยนะครับขนมดูขนมดูขนม
เขาบอกว่าใครอ่ะ ฮะเขาบอกว่าอะไรอ่ะวันนี้เก่งมาก
โอ้ยพี่เดชชิมละพี่เดชไม่แบ่งใครเลย
เดี๋ยวหนูเป็นพี่อาดี้เดี๋ยวหนูเป็น
อ้าว นี่ นะครับแบ่งน้องออดี้เรียบร้อยแล้วนะครับน้องเชอแบ่งพี่ออดี้ไหมคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องเนี่ย ฮะ
คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้อง
เชอเบตหรือออดี้ คนนี้เป็นน้องพี่เลยเยอะสุดนะครับลงมาก็น้องออดี้ลงมาก็น้องเฌอเบ็ทนะครับผม
แกะให้หน่อย
พี่เลยแกะให้น้องหน่อยเร็ว
เขาแกะได้ ได้ไหม
นี่ให้เชอแกะให้ก็ได้ อุ้ยไม่ใช่มือไม่ใช่ฟันแกะด้วยน้องเฌอเบ็ทเก่งมาก
มันน่าขับรถ
โอ้ขอชิมได้ไหมอันนึงได้ไหม โอเคเอาขอชิมนะ ล้วงยากจังเลยพี่ล้วงให้โอได้ไหมเอาได้ละ นี่
คุณไม่ลง
อร่อยไหมออดี้ครับ
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลย <laughs>
คือแบบ เอาโอ้ใช่หนู
โอถ่ายหนูนะโอเค น้องเฌอเบ็ทจะกินไปแล้วก็เล่นไปนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแข่งกีฬาสีครับแข่งกินไว ห้ามหล่นนะห้ามหล่นนะ กินให้หมดด้วยห้ามหล่นโอ้น้องเฌอเบ็ทเก่งมากครับ อร่อยไหมอร่อยไหมเชอ
เอาไปด้วย
เก่งมากเก่งมาก สุดยอดนี่คุณตาชมแล้ว โอ้ยไม่หล่นเลยอะ ดูสิสุดยอดเลย ไปดูพี่เล็กไปดูพี่เล็ก
หนู
ไม่ให้ดูไม่ให้ดูคนอื่นครับ
นิ้วเดียวนะ
หมดยังหมดยัง โอ้ยพันนี่เก่งมากทุกคน
นิ้วเดียว
เอาเลยเป็นกำลังใจให้น้องแข่งกีฬาสีให้ได้เหรียญทองนะโอเคไหม
ยาก
นี่ท่ายากใช่ไหม เก่งมากเลยครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KAIJIAW FILM ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ